เธอมีรักใหม่จึงได้หลงลืม รักเก่า จำได้หรือเปล่าว่าเรารักกัน อ่านน้ำคำฉันจำได้มัน แต่เธอสิพลัน พา ออกไป สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุณอาข้าเรื่องดวง Happy สงกรานต์ Day แต่มาไม่เปิดเพลงมาเป็นเรื่องเธอมีรักเก่าจึงได้รู้รักใหม่ ก็เพราะว่าชาวราศีสิงห์ จะมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องความรักคู่ครองและชีวิตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ FC คุณเราข้างเมืองชาวราศีสิงห์ สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหน ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพขับรถดีๆ พฤษภานี้จะมีดาวตรีเทพย้ายทั้ง3ดวง แต่พี่จะเจาะแค่ราหูดวงเดียวก่อนนะคะ ราหูจะย้ายเข้าภพมรณะนะมรณะเขาเรียกอะไร2 ปีที่ผ่านมา ที่ราหูอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะคุณจะถูกเอาเปรียบเพราะคุณยอมความใจใหญ่ของคุณจนกลายเป็นการเสียเปรียบอย่างมหันต์แต่คุณก็จัดการได้ นะ ดาวราหู ในภพนี้สร้างปัญหาอะไรให้กับชาว ราศีสิงห์บ้างราหูในปัตตนิ ราหูในปัตตนิมันคืออะไร เขาเรียกอะไร มันเสาเนี่ยไม่ใช่ สิงห์เนี่ยเขามีดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนนะเราทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ส่วนราหูที่มาเล็งเขาเนี่ย ในวันที่5 พฤษภาเนี่ย มันเป็นคู่ศัตรูใหญ่ มันเป็นคู่ศัตรูใหญ่ ที่ผ่านมาเนี่ยราหูเยมรณะเนี่ยก็ถูกเอาเปรียบเอารัดสารพัดสารเพตั้งด้านกฎหมายก็ไม่เป็นใจสิงห์โดนกระแทกโดนหนักโดนแบบสะบักสะบอมจนไม่ทำยังไง ก็คิดว่าจะพ้นแล้ว โอ้มานดันย้ายเข้ามาอยู่ในภพปัตตานิ ปัตตานิคืออะไร เรามาว่ากันก่อนนะเดี๋ยวจะลืมพี่ก็จะลืมเพราะว่าความหมายมันเยอะปัตตานิเนี่ยนะ มันเป็นภพที่7ของดวงเมืองแปลว่าอะไรคู่สมรสคู่รักคู่สัญญา เอาไว้ทำนายความรักคนรักคู่ครองที่มีการอยู่ร่วมกันในทุกๆเรื่องที่มีอยู่ร่วมกันในทุกๆเรื่อง เห็นไหม เขาบอกว่า สมมุติว่า ราหูเข้าอยู่ในภพปัตตนิ เล็งลัคนา มันเป็นพินทุบาทแน่นอนอยู่แล้ว นะแล้วพินทุบาทแรงแตกหักแน่นอน แตกหัก แบบ อันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องคู่รักอย่างเดียวนะ สิงห์ใดที่เขา เป็นโสดหรือสิงห์ใดที่เลิกไปแล้วสิงห์ใดที่จบไปแล้วนะปัญหาตรงนี้ไม่เกิดแต่จะไปเกิดกับคู่สัญญา คู่สัญญาหมายถึง เขาเรียกอะไรมันกระทบ ความเป็นอยู่ของคุณ นะ สิงห์เนี่ย โอ้โห หนักพอๆกับกัน นะแต่ว่าหนักกันคนละเรื่องคนละอย่าง สิงห์เนี่ยพี่มองไปในเรื่องของการ บาดเจ็บสาหัสนะ ทั้งในเรื่องการเมืองด้วยเพราะว่า8มันหมายถึงรัฐสภาด้วย แล้วสิงห์เนี่ยมันเป็นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแบบ ประจำเมืองแล้วเป็นดาวที่แบบ เป็นดาวอาทิตย์เนี่ยราหูมันบดบังอาทิตย์อ่ะคุณคิดดูแล้วกันจะเกิดอะไรขึ้น นะ มันก็หมดพลังหมดแสง หมดพลังหมดแสง เขาเรียก ราหูที่อยู่ในปัตตานีได้ กำลังเป็นเกษตรด้วยนะ ดังนั้นก็สิ่งที่ต้องเตือนชาวราศีสิงห์คือการเอาแต่ใจตนเองจะมีผลเสีย อย่าโมโหโทโสคุณจะถูกกระทำแน่นอน จากคนรักคู่ครองหรือจากคู่สัญญาหรือจาก คู่หมายหรือจาก คนที่คิดว่า จะช่วยเหลือคุณได้หรือคนที่ให้คำมั่นสัญญาคุณเขาจะผิดสัญญากับคุณ เขาจะผิดสัญญากับคุณ เริ่มแต่เมษายนนี้แหละจะทำให้เกิดการผิดพลาดขึ้น อย่างมหาศาลระวังการตัดสินใจชาวสิงห์ยังคงต้องใช้วิชาความรู้ให้รอบคอบและไม่ใช้ความรู้ รังแกผู้น้อย คุณมีโอกาสถูกกักขังหน่วงเหนียวเนื่องจากการตัดสินใจผิด อย่าคิดทำผิดกฎหมายคุณจะไม่มีใครช่วยเลยอันเนี้ยพูดยากสิงห์บางคนนะไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลยแต่ถูกรังแกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถูกรังแกในเรื่องกฎหมายด้วย ดังนั้นโอกาส ถูกจำกัด ขอบเขตมีสูงมาก นะ ราหูเป็นพินทุบาทในภพปัตตนิเนี่ย แล้วได้เกษตรด้วยเนี่ยมันเสริมความไม่ดีไง เสริมความไม่ดีดังนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เตือนชาวราศีสิงห์ได้คือสิงห์ใดก็ตาม ถ้าคุณเป็นชาวสิงห์ คุณอยู่ต่างประเทศดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเดี๋ยวในช่วงปี69เนี่ย68มันมีช่วงหนึ่งที่พระฤหัสจะเข้าอยู่ในภพวินาศของคุณ นะวินาศมันคือความจบสิ้นมันมีความเริ่มต้นใหม่มันมีอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันเป็นมหาอุดด้วยอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะ1 ตุลาถึงวันที่22 ธันวาเนี่ย พระฤหัสจะเข้ามาช่วยเป็นมหาอุดแต่ด้านมาช่วยในภพวินาศ เมื่อช่วยในภพวินาศแล้วเนี่ยนะ ถ้าอยู่ต่างประเทศก็จะดีคุณจะเกิด การเดินทางอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนการโยกย้ายไปต่างประเทศโดยที่ไม่คาดคิดโดยไม่คาดหวัง โดยไม่ได้ตั้งสติแต่ถ้ามีสติ ก็จะช่วยให้คุณก้าวข้าม การย้ายจากภพมรณะของราหูมาอยู่ในภพปัตตนิได้แต่ยังไงก็ตาม1 ปีครึ่งไปนี้ อันตรายมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะโดยเฉพาะเดือนพฤษภาต้องตามนะ แต่คลิปเนี้ยเป็นคลิปของราหูโดยเฉพาะของสิงห์แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะตามไปที่พฤหัส และเสาร์ควบคู่กันไปเพื่อให้ชาว ราศีสิงห์มีแนวทางการป้องกันการใช้ชีวิตการรอบคอบการไม่ประมาท นะการไม่คาดหวังใดๆนะคะเพราะว่าการเกินไว้เกินตอนนี้เมื่อเสาร์ ย้ายออกจากปัตตนิ ในวันที่19เข้าภพมรณะนะเขาเรียกอะไรตอนเสาร์อยู่เนี่ยมันก็เป็นพินทุบาทอย่างหนึ่งนะรักเสียหายทุกข์ใจพูดกันไม่ค่อยลงรอยแตกแยกเพราะเพศตรงข้ามหรือคู่สัญญา พอเสาย้ายไปอยู่มรณะชนะศัตรูแต่ก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนปรับปรุงอย่าประมาทเด็ดขาดอย่าประมาทเด็ดขาด นะ ตอนนี้พระรหัสอยู่ในภพลาภะแล้วเป็นประถึงวันที่13ดาวให้คุณมากตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณสามารถจัดการทุกอย่างได้ดีทีเดียวมีคนยกยอคุณแต่ระวังถูกขโมยซีน หรือถูกฉ้อโกงเอาความดีของคุณไปเพื่อนทรยศหักหลัง นะอันนี้คือช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงพฤษภานะ และ พฤหัสจะเข้าภพกัมมะ สัมพันธ์กันเพราะว่า เดี๋ยวนะ กัมมะมรณะบุตตะนะ พวกเนี้ย ต้องระวังความผิดพลาดในงานที่คุณรับผิดชอบไปด้วย นะคะแต่ถ้าคุณทำงานวิชาการนะจะรุ่งเรืองมาก สร้างชื่อเสียงให้กับคุณผู้ใหญ่ชื่นชมเตือนชาวสิงห์ว่า ถ้าอยู่เมืองนอกอย่ากลับเมืองไทยอยู่เมืองนอกไปเลย กลับเมืองไทยชีวิต มันติดกับ นะ เป็นห่วงเป็นใยชาวราศีสิงห์นะคะยังไงขอให้สิงห์มีสตินะคุณน่ะผ่านอะไรมาเยอะ ขนาดที่เรียกว่า สู้ไม่ถอยสิงห์ก็สู้ไม่ถอยอยู่แล้วแม้เขาจะติดกับนะบางคนนะ เขาก็จะเชื่อมั่นว่าเขา จะมีเทพ เทวาช่วยเหลือเขาแต่ กว่าเทพเทวาจะช่วยแล้วก็เหนื่อย หืดขึ้นคอ นะยังไงขอให้สิงห์ พักร้อนกับ สงกรานต์เดย์นี้นะคะแล้วก็ให้ชีวิต ลุล่วงแก้ปัญหาได้มันผ่านมาแล้วเนี่ย 2 ปีครึ่งที่เสามันเล็งเป็นพิณทุบาทอยู่เนี่ย นะ ราหูมาเนี่ย มันหนักแน่นอนแต่มันมีวิธีแก้ไง แก้ก็คืออย่างที่บอกอ่ะคุณอยู่ต่างประเทศแล้วคุณเป็นคนดี เดี๋ยวเทพเทวา จะช่วยเหลือคุณ ยังไงสิงห์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะเพราะว่า มันอะไรอ่ะ จะหมดแรงแล้วคนทำคลิปเพราะว่าโดนเหมือนกันโดนราหูกระหน่ำ summer sale เหมือนกัน วันนี้ไปก่อนค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ Happy สงกรานต์ Day